ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สงสารไปจ้ะ
ที่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศก
สวัสดีค่ะคุณศรีโศก
จ้าใช่จ้ะคุณเก่งกาจจ้ะ
คุณเก่งกาจรับอะไรดีคะ
ผมอยากได้พัดลมฮาตาริ18 นิ้วขอ2 ตัวเลยครับ
เอาไปฝากใครคะเนี่ย
เอาไปฝากเมียที่บ้าน
อุ้ยตายแล้วไปฝากเมียทำไมตั้งสองตัวมีเมียสองคนเหรอ
เปล่าครับมีเมียคนเดียวแต่มาตัวมันใหญ่มันชอบนั่งบังพัดลมผม
เมาเมียจะใหญ่ขนาดไหนเชียว
เอาจะไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะคิดดูขนาดผมไปตากกางเกงในให้มันน่ะเด็กเนี่ยต้องมานั่งจ้องกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยนึกว่าผมจะฉายหนังกลางแปลง
ว้า ใหญ่จริงถ้างั้นลองพัดลมดูไหมคะ
จริงๆขอเทสหน่อยนะว่ามันเย็นขนาดไหนคุณลูกตั้มคุณเปิดเลย
ครับผม
โอ้โห
นี่
โอ้โหเย็นจริงๆด้วย
สองตัวเลยฮะ
เย็นไหม
เย็นจริงๆเลย
เย็นจริงๆบอกเลยค่ะว่าเย็นเย็นจนเนื้อเต้นเลยค่ะคุณพี่
เย็นจริงๆเลย โอ้โหเต้นจริงๆเลย
ผิวจริงๆสองตัวนะ
2 ตัวจ้ะ
โอเคไปดูในสต็อกซิเอาสองตัว
จ้าเจ๊จ๋า
ได้จ้าเอาสี
ไอ้เก่งไอ้เก่งจริงด้วย
เอาพี่จุ๊บจิ๊บ
ไอ้เก่งมังคยอปะเนี่ย
อะไรนะมังคยอขยแยอะไรอีกล่ะก็เก่งนี่แหละ
เก่งกาจ
เก่งกัด
โอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานหายหน้าหายตาไปไหนวะเนี่ย
ครับพี่จุ๊บจิ๊บตอนนี้ฮะ
เอ้ยได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปอยู่บริษัทออกเล่
ออกเหล็กครับพี่
เฮ้ยออกเหล็กเหรอ
ใช่พอดีผมทำช่อง YouTube ช่องแซบมหาศาลผมเนี่ยยอดคนดูมันน้อยผมก็เลยเปลี่ยนผันตัวมาทำออกเล่
เฮ้ยออกเหล็ก
เอาออกเหล็กนั่นแหละมันสับกันไงต่างคน
ตอนนี้สับสนหมดแล้ว
ต่างสับต่างคนต่างพูดไง
อยู่ๆก็มาโปรโมทช่อง YouTube เฉยเลย
เป็นยังไงแซ่บมหาศาล
แซ่บมหาศาลเหรอ เดี๋ยวเข้าไปกดติดตามให้
ใช่ใช่
คือว่าพี่จะไปต่างจังหวัดสัก 2-3 วันไว้เก่งว่าจะฝากลูกให้เก่งเลี้ยงหน่อย
แล้วยังไง เอาไม่ใช่ปัญหาสิพี่คนกันเองได้
เอ้ย
แต่ว่าแต่ลูกคนเล็กลูกคนโตล่ะ
ไม่ใช่ลูกคนแต่เป็นลูกสัตว์
ลูกสัตว์
พี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกพี่เลย
เหรอ มันเชื่องไหมล่ะพี่
เชื่องเชื่องปล่อยเดินเล่นในบ้านสบายเลยเว้ย
เหรอ
มันเชื่องมาก
โอ้ยได้สิพี่เอามาเลยเอามาเลยเอาไหนอะจะเอามาฝากแล้วกรงมันอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องใส่กรงคือมันเชื่องไงแล้วพี่ก็เอาไปฝากไว้ที่บ้านเก่งเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
ลูกเก่งจะชอบโอ้โหเขามากอดใหญ่เลย
เหรอโอ้ยอย่างนั้นก็เอาไปเลยดีแล้วล่ะ
ดีแล้ว
นี่ว่าแต่ลูกหมาหรือลูกแมวล่ะ
จระเข้
ดีแล้วลูกผมจะกินจระเข้ จระเข้จะกินลูกผม พี่บ้าไปแล้วไปอยู่แล้วเอาอะไรมาฝากลูกผมเนี่ยไปแล้ว
อะไร เอ้ ยมันไม่ต้องตกใจไปตอนนี้จระเข้มันกินเจ
ไม่ยัง ฮะกินเจโอ้ยอย่างนี้ต้องรีบไปแล้ว
จะรีบไปไหนแล้วจระเข้มันกินเจ
ก็ลูกผมน่ะชื่อเจ
เดี๋ยวเอาพัดลมไปเปิดให้จระเข้สักตัวสิ
เฮ้ยไม่เอาครับงั้นเอาจระเข้มา2 ตัว
อะไรอ่ะ
ไอ้แก
นี่ลูกตั้มไปเช็คที่ไฟที่ร้านรั่วหรือเปล่าทำไมคนมาช็อตกันจังเลย เอาเนี่ยรั่วตรงนี้แล้วมั้ง